หลังจากเปิดตัวอย่างสวยงามและยอดจองพุ่งปี๊ด Mitsubishi XForce ได้รับความสนใจอย่างมากครับ และวันนี้ผมอยู่ที่ภูเก็ตครับ ผมจะมาลองขับเจ้า Mitsubishi XForce HEV บนถนนภาคใต้กันครับ เอาละครับก่อนที่เราจะลงถนนภาคใต้นะ ซึ่งเส้นทางของเราเนี่ยเรียบง่ายมากก็คือ ตอนนี้เราอยู่ที่ภูเก็ตแต่เดี๋ยวเราจะขับไปที่สุราษฎร์ในวันพรุ่งนี้นะครับ วันนี้ตอนเย็นเราจะไปอยู่ที่แถวพังงานะ ซึ่งก่อนออกถนนเขาบอกพี่ รถคันนี้มันเป็นขับ2ก็จริง แต่มันมีศักยภาพในการลุย ถ้าคุณอยากจะลุย XForce ทำได้ไหมทำได้ แต่ทำได้ขนาดไหนเนี่ยแน่นอนมันไม่เข้าขับ4เอาละครับผมก็ตอนนี้นะครับเราจะ เริ่มโหมดออฟโรดนะครับมันก็จะมีอยู่2โหมดหลักๆแหละนะก็คือ Gravel กับ Mud นะอย่างที่ผมได้เรียนบอกไปแล้วนะครับ2โหมดนี้มันเป็นสิ่งที่คุณต้องได้ใช้แน่นอนนะครับแล้วก็วันนี้สภาพเส้นทางก็ จะหนักกว่าตอนที่เรา test ในรอบก่อนตอนแรกเราจะใช้ Gravel นะ3 2 1 40ครับเป็นความเร็วที่เร็วกว่าคราวที่แล้วนะครับ แน่นอนในโหมดนี้ก็จะมี AYC ช่วยครับ รถคุมง่ายมากนะครับผมใช้ความเร็วอยู่ประมาณ 30-40 นี่เห็นไหมพอมันเริ่มหลุดปุ๊บมันก็จะช่วยนะครับสลาลอมครับ ครับ เอาละครับเราก็มาถึง station นี้นะครับอันนี้ก็คือ mud mode นะครับเราจะเริ่มจากเนินสลับนะก็จริงๆแล้วมันเป็นสิ่งที่คุณเจอได้ นะครับเวลาคุณไป adventure นะ ปึ๊บนะ คือใต้ท้องของเจ้า XForce เนี่ยก็จะสูงอยู่ประมาณนึงนะครับ ต้อง หยอดนิดนึงนะแม้มันจะสูงแต่ว่าเนื่องจากรถมันเป็นระบบช่วงล่างหลังแบบ torsion beam นะครับมันก็จะแบบถ้ามันพอรถมันยกพอมันตกปุ๊บมันก็กระแทกเลยจะฝ่าบ่อโคลนนะ ไป ผมกดแช่ไว้นะครับ เอานะตอนนี้เราติดโคลนนิดนึงนะครับแต่ว่าผมจะใช้ วิชาออฟโรดครับ ไหน นี่ ฝ่าได้นะเราต้องบอกก่อนเวลาเจออย่างเงี้ยปุ๊บเฮ้ยมันติดเว้ยติดไหมถามว่าเมื่อกี้เอาจริงๆนะถ้าใจผมก็ติดแล้วล่ะ แต่ว่า พอเรารู้ว่ารถมันมีฟังก์ชันเนี่ยเราก็ต้องใส่ใจกับมันใส่ใจกับระบบคือ พอเวลาเราขับปุ๊บเนี่ยเราก็จะเร่งนะครับต้องเร่งต้องย่ำแล้วที่เหลือระบบจัดการให้อาจจะใช้ skill นิดนึงเมื่อกี้ก็คือที่ผมบิดพวงมาลัยซ้ายขวาซ้ายขวาเนี่ยตรงนั้นเนี่ยก็จะทำให้เราเนี่ยนะครับเหมือนเคลียร์เขาเรียกว่า เคลียร์ตัวโคลนไปนะครับเดี๋ยวเราจะลองอีกรอบนึงสำหรับ Gravel Mode นะ รอบนี้ผมจะ เร็วกว่าเดิมนิดนึงพร้อมนะ 3 2 1ช่วงล่างมันเอาอยู่นะแล้วก็ AYC ก็ช่วยมากๆเลย นะโอเค ปุ๊บ สลาลอม ครับโอเคผ่านไปได้อันนี้ AYC ครับพร้อม เข้าชิด ฟับอึ๊บ
แต่ยังว่าครับผมขับ XForce ลุยแบบไม่ยั้งแบบนี้ความมันมาเต็มช่วงล่างเอาอยู่แต่คนที่หนีไม่รอดคงเป็นล้อขอบ18แก้มเตี้ยที่ติดรถมาพอโดนกระแทกหนักๆน้องก็เลยใจอ่อนลมอ่อนยางหลุดขอบผมก็ต้องขอโทษจริงๆนะผมผิดเองที่เล่นกับน้องแรงไปหน่อยแต่มันขับสนุกจริงๆครับในทางแบบนี้
ภาคบ่ายตอนนี้ผมก็ได้เวลาเดินทางไปยังปลายทางวันนี้นะครับซึ่งก็อยู่ที่เขาหลักนะครับตัว Mitsubishi XForce เนี่ยนะครับที่เราขับเนี่ยในงวดนี้ก็บอกก่อนเนาะก็จะเป็นรุ่น Ultimate X แต่จริงๆเราทุกรุ่นอะเรื่องการวิศวกรรมมาเหมือนกันเอาทีละเรื่องนะครับก่อนหน้าที่ผมจะมาถึงตรงนี้เนี่ยที่จะทำคิวให้คุณเนี่ยนะครับก็คือเราขับผ่านตัวเมืองภูเก็ตนะซึ่งตัวเมืองภูเก็ตเนี่ยก็อย่างที่ทุกคนรู้นะโหน้องๆกรุงเทพเลยเรื่องรถติดเจ้า XForce เนี่ยนะครับด้วยความเป็นรถไฮบริดเนี่ยนะครับมันก็ดับเครื่องยนต์อัตโนมัตินะครับการขับเคลื่อนในความเร็วต่ำก็เป็นมอเตอร์ไฟฟ้านะครับแต่ว่าถ้าแบตเตอรี่ต่ำมากๆเครื่องยนต์ก็สตาร์ทมาทำงานก็เป็นหลักการปกติของไฮบริด XForce เนี่ยมีโหมดชาร์จซึ่งคุณสามารถกดได้เลยเป็น1ใน7โหมดนะครับ เท่าที่ลองก็คือมีประโยชน์มากเช่นคุณขับมาทางไกลๆแล้วก็ชาร์จมาด้วยพอถึงในเมืองคุณก็ให้มันทำงานด้วยไฟฟ้าในเมืองเนี่ย สิ่งที่ดีกว่าคือความคล่องตัวพวงมาลัยค่อนข้างเบาผู้หญิงชอบแน่นอนส่วนผู้ชายอาจจะรู้สึกว่าฉันอยากขอพวงมาลัยที่หนักกว่านี้นิดนึงตอนนี้ผมอยู่แถวพังงาละนะครับก็จะเป็นถนน4เลนมีโค้งให้เล่นมิตซูบิชิก็คือมิตซูบิชิเนาะเพื่อนๆเนาะก็คือรถเนี่ยมันเป็นรถที่ setting มาดีช่วงล่างดีเป็นช่วงล่างที่ออกเป็นสปอร์ตออกเป็นความแข็งกระด้างมีความแบบนุ่มน้อยกว่า HR-V อย่างเช่นเวลาเราเข้าโค้งเงี้ยนะครับเราจะรู้สึกได้เลยอย่างตอนนี้ผมขับอยู่ประมาณ 80-90 เนาะเข้าโค้งปุ๊บ เนี่ย คือมันมีความมั่นใจอ่ะมันเป็นรถแบบ มั่นใจจริงๆขับแล้วแบบไม่กลัว นะครับแม้ว่ามันจะเป็นแค่ขับเคลื่อน2ล้อหน้าก็ตามและเมื่อคุณใช้ความเร็วตอนนี้ถนนว่างนะครับ3 2 1เนี่ย ช่วงล่างก็ดู firm มั่นใจมากขึ้นนะอาจจะเป็นโช้คแบบตัว Xpander ไหมที่แบบสามารถปรับค่าแรงดันน้ำมันในโช้คได้โดยอัตโนมัตินะครับ และเราเข้าโค้งเร็วๆนิดนึงนะครับที่ความเร็ว101สบายๆอ่ะ setting ของมิตซูเนี่ยยังเป็นเอกลักษณ์อยู่เหมือนเดิมก็คือ ใครที่เป็นสายขับชอบรถที่แบบขับแล้วมั่นใจไปได้ทุกที่นะไม่ว่าจะทางโค้งทางแบบไหน XForce เนี่ยได้เลยนะครับแต่กลับกันเนาะถ้าคุณแบบต้องการซื้อรถหนึ่งคันแล้วอาจจะมีผู้ใหญ่นั่งไปด้วยเป็นบางครั้งบางคราวเนี่ยอันนี้ก็พิจารณานิดนึงแต่ผมยังบอกไม่ได้มากเพราะว่าถนนที่เรามาขับเนี่ยเป็นถนนที่ค่อนข้างดีโค้งอีกแล้ว ปุ๊บเข้าไป เนี่ย คือดีเลยแต่ก็อีกนั่นแหละครับด้วยความที่ว่ารถคันนี้มันเป็นช่วงล่างที่เอาอยู่ใช่ไหมสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือช่วงล่างมันค่อนข้างติดแข็งนะอย่างใครที่มีผู้ใหญ่โดยสารไปด้วยบ่อยๆอย่างเงี้ยอาจจะต้องพิจารณานิดนึงนะครับซึ่งมันเป็นเรื่องที่เลี่ยงไม่ได้นะเพราะว่าถ้าคุณต้องการรถที่มั่นใจช่วงล่างมันต้องติดแข็งติด firm ติดแน่นแบบนี้แหละนะครับแต่ว่ามันก็ไม่ได้การเป็นการ firm หรือแน่นที่กระด้างมากเกินไปจนน่ารำคาญถ้าเทียบกับ XForce กับตัวเจ้าตลาดเลยเจ้าตลาดนะตัวล่างของเขาเนี่ยที่ไม่ใช่ RS เนี่ย นุ่มกว่าแต่ถ้าคุณชอบการขับรักการขับเนี่ยผมบอกก่อน คุณลอง RS แล้วคุณมาลองคันนี้ผมว่าคันนี้ feel ช่วงล่าง work กว่า แล้วเรื่องพลังขับล่ะเป็นยังไงนะครับบอกก่อนทริปนี้เนี่ยมันเป็น group test เนาะเพราะฉะนั้นบอลจะมายังไม่วัด0ถึง100เอยหรืออะไรเอยให้คุณดูแต่เท่าที่ลองดูเนี่ยอัตราเร่งเนี่ยนะครับอย่างสมมติเวลาเราขับแล้วเรากดเพิ่มความเร็วไปเนี่ยนะครับปุ๊บ เนี่ยด้วย setting ที่เป็นลักษณะของ Series Hybrid Mode โดยส่วนใหญ่ในช่วงที่แบบเราใช้ความเร็วเดินทางเนี่ยนะครับทำให้เวลาเราขับปุ๊บการตอบสนองของมอเตอร์ไฟฟ้าดีเช่น3 2 1เร่ง คือถ้าขับปกติอ่ะมันไม่เป็นไรหรอกนะก็คือแบบเสียงเครื่องมันจะหึ่งหึ่งหึ่งธรรมดาแบบทั่วๆไปแต่พอสมมุติว่าเราเร่งด้วยความเร็วปุ๊บปุ๊บ เนี่ย เห็นไหมคุณจะได้ยินเสียงเลยว่าเสียงเครื่องมาตามความเร็วอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ไม่สามารถเลี่ยงได้แหละสำหรับคำว่า Series Hybrid Mode นะครับแต่ XForce ต่างจาก Xpander อยู่ข้อหนึ่งเพื่อนๆผมเคยบอกไปแล้วในคลิปที่แล้วก็คือว่าในชุดเกียร์ที่ทดมอเตอร์ของเขาเนี่ยมันจะมีเฟือง low กับเฟือง high ก็คือมีอัตราทดต่ำกับอัตราทดสูงมันสามารถทำงานแบบ parallel ได้หรือทำงานแบบคู่ขนานได้นะครับแต่มันขึ้นอยู่กับจังหวะเพราะว่าที่เขาบอกเราส่วนใหญ่เนี่ย เจ้าเฟืองทดเหล่านี้เนี่ยมันจะทำงานเช่นในช่วงขึ้นเขา ที่เราต้องการกำลังสูงๆจากมอเตอร์ ซึ่งมอเตอร์เนี่ยมันมีหลักการอัตราทดอยู่แล้วนะครับ ปกติเนี่ยมันเขาไม่ได้ต่อเอามอเตอร์ขับล้อโดยตรงนะเขาก็จะมีเฟืองทดสัก1 step ก่อนนะครับ ซึ่งอันนั้นส่วนใหญ่จะเป็นเฟือง high แต่ตัวเนี้ยคือมีเฟือง low นะ ซึ่งรถที่ผมรู้ว่ามันมีเฟือง low แบบนี้มันมีอีกรุ่นหนึ่งก็คือ Honda CR-V มาดูโหมด Tarmac กันนิดนึงนะครับ กดโหมด Tarmac คุณต้องไปสักประมาณ 4 คลิก 1 2 3 3 คลิกนะก็คือเข้า Tarmac นะครับ แล้วก็หน้าจอก็จะเปลี่ยนอย่างนี้เลย พอเข้า Tarmac ปุ๊บ feeling พวงมาลัยเปลี่ยน feeling คันเร่งเร็ว และที่สำคัญคือเข้าโหมด B นะครับ ที่เข้าโหมด B ไว้เลยเนี่ย เพราะว่าเขาต้องการให้regen มันแรงแต่เราขับเนี่ยจะได้ไม่ต้องใช้เบรกเยอะว่าง่ายเถอะ ทีนี้ตอนนี้ทางมันโล่งอยู่พอตัวนะ เดี๋ยวผมจะไปโดยโหมด Tarmac ประมาณสักความเร็วที่ทุกคนน่าจะได้ใช้กันนะครับ โอเค ถามว่าการตอบสนองเร็วกว่า normal ไหมเร็วกว่า แต่ก็เหมือนเดิมครับ เครื่องก็ยังหึงนะครับ แล้วก็ ตอนนี้พอเป็น tarmac ปุ๊บเนี่ยที่ผมสังเกตก็คือ cruising จากเครื่องยนต์เข้ามามากขึ้นเนี่ยอย่างตอนนี้ ผมวิ่งนิ่งๆเลย ใช้เครื่องยนต์เป็นหลักเลยเนี่ยใช้เครื่องยนต์เป็นหลักเลยนะ ไปครับ เนี่ยพอเราวิ่งนิ่งๆนะมอเตอร์ไฟฟ้าตัดไปเลยเนี่ยตอนนี้ผมใช้เครื่องยนต์ 1.6 ในการวิ่งอย่างเดียวนะครับคือมอเตอร์ไฟฟ้าจะโผล่ขึ้นมาตอนที่คุณเร่งเพิ่ม เนี่ย เครื่องยนต์จะกลายเป็นซีรีส์ไฮบริดแล้วก็เร่งอย่างรวดเร็วนะครับแต่ถ้าแบบปกติก็คือเหมือนให้มอเตอร์ไปพัก แล้วพอเราเข้าโค้งด้วยความเร็ว เฮ้ยคือ feel มันดีกว่าตอน normal เยอะเลยนะ เนี่ย พอเราไม่เร่งเนี่ยความเร็วคงที่ นะครับ เนี่ยก็ เครื่องยนต์เป็น cruise บวกกับโหมดชาร์จไปด้วยในตัว คือเหมือนปรับให้เครื่องยนต์เป็นพระเอก แล้วก็มอเตอร์ไฟฟ้าเนี่ยเป็นพระรอง แต่ว่า ถ้าคุณต้องการใช้อัตราเร่งมอเตอร์ไฟฟ้าก็พุ่งขึ้นมาเลยนะ อารมณ์เหมือนเทอร์โบ เอาละครับวันนี้เป็นวันที่ 2 นะ เราสดชื่นเช้าวันใหม่นะครับ ที่เลอเมริเดียนนะครับ จังหวัดพังงานะ หรือเลอเมริเดียนเขาหลักนั่นเองนะครับ ก็ เมื่อวานขอสรุปนิดนึงนะครับ กับการขับเจ้า XForce นะในเส้นทางภูเก็ต พังงานะครับ คือเส้นทางมันสั้น แต่หลังจากขับนะครับ ก็จะพูดว่านี่คือรถ B-SUV ที่น่าสนใจอีกรุ่นหนึ่งทีเดียวนะครับ คือปกติเนี่ยพอเราพูดถึง B-SUV ทุกคนจะคิดถึง เฮ้ย มันเป็นแค่รถใช้งานในเมืองเท่านั้น แต่ว่ารถคันนี้ไปไกลกว่านั้นนะครับ นั่นก็คือความสามารถในการลุยนะ คือผมเข้าใจแหละว่าชีวิตพวกคุณเนี่ยอาจจะไม่ได้แบบลุยบ่อยๆนะ คือแบบบางทีอาจจะอยากไปกางเต็นท์ไปเที่ยวป่าบ้าง แต่ก็แบบนานๆทีครั้งอยากได้รถใช้งานในเมืองมากกว่า ซึ่ง เรื่องใช้งานในเมืองมันไม่มีปัญหาเพราะรถคันนี้ มันมีความประหยัดมันขับ EV โหมดได้มันใช้มอเตอร์ไฟฟ้าในการขับเคลื่อนเป็นหลักด้วยซ้ำไปนะแต่ส่วนที่มันเพิ่มเข้ามาและ add on เข้ามาเนี่ยนะครับเมื่อเปรียบเทียบกับ รถ B-SUV รุ่นอื่นๆนั่นก็คือความสามารถในการลุยซึ่งเป็น DNA ของ Mitsubishi นี้ภารกิจของเราครับก็จะเป็นภารกิจในการ ลองอัตราประหยัดไปสุราษฎร์เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าวันนี้ ผมจะขับอัตราประหยัดได้เท่าไหร่ครับ ตอนนี้ฝนตกหนักมากครับ ซึ่งสภาพฝนตกหนักเนี่ยก็ ผมเลยตัดสินใจนะครับเปลี่ยนมาใช้ wet mode นะครับ wet mode อยากจะเล่าให้ฟังอย่างนี้ครับคือตอนนี้ผมใช้ โหมดของเจ้า XForce นี่ครบ 7 โหมดแล้วส่วนของโหมด wet เนี่ยมันจะค่อนข้างใช้ กำลังเครื่องน้อยนะใช้ EV เยอะนะครับแล้วก็พวงมาลัยหนักขึ้นรถมีความรู้สึกว่าหนักขึ้น คือเหมือนกับว่าเขาพยายามเซตให้มันมีความมั่นใจมากขึ้นนะครับแต่ว่าอย่างโหมด Tarmac เนี่ย เขาจะเพิ่มเขาเรียกว่าเพิ่มความ การตอบสนองของคันเร่งด้วยแต่อันนี้ไม่อันนี้ก็คือคันเร่งอ่ะเหมือน normal นะแต่ว่ามันก็จะมีการปรับจูนเซตพวงมาลัยให้มันแน่นขึ้นเซตESP ให้พร้อมสำหรับการป้องกันการลื่นไถลมากขึ้นผมยังขับอัตราประหยัดอยู่นะผมบอกก่อนนะครับซึ่งการขับอัตราประหยัดเนี่ยก็ ใช้ความเร็วไม่เยอะนะครับเพราะว่าเนื่องจากว่าฝนตกหนักเราก็เลยตัดสินใจว่าใช้ความเร็วที่ทุกคนน่าจะใช้เวลาขับฝนตกนะครับก็ทั้งขบวนเนี่ยแหละก็จะใช้อยู่ประมาณ 50-60 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ก็เสร็จสิ้นนะครับสำหรับการวัดอัตราประหยัดนะ Eco Run เบาๆนะครับจากพังงามาชายแดนสุราษฎร์ละกันนะเนี่ยเราอยู่ตอนนี้เราอยู่แถวเขื่อนราชประภานะครับซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยเราก็จะวิ่งเส้น เขาศกนะซึ่ง ทางก็จะมีขึ้นลงเขาทางคดเคี้ยวนะครับสภาพอากาศก็เป็นใจเหลือเกินนะเราก็เจอทั้งฝนทั้งแดดเดี๋ยวแห้งเดี๋ยวเปียกโหมดที่ผมใช้การขับขี่ก็มีหลายอย่างมากนะครับไม่ว่าจะเป็น normal EV wet ตอนนี้เนี่ยนะครับผมนั่งอยู่ตอนหลังของเจ้า Mitsubishi XForce ก่อนอื่นนะครับ คือเบาะเนี่ยนะเขาทำให้มีช่วงเอียงเนี่ยนะครับของที่รองนั่งเนี่ยอยู่ประมาณหนึ่งเพื่อให้เราเนี่ยแนบชิดกับตัวเบาะตัวเบาะพนักเนี่ยนะครับเขาก็จะมีเคล็ดไม่ลับอีกคือมันปรับได้7ระดับแต่ตอนนี้ผมอยู่ใน ระดับที่สูงสุดนะใช่ไหม ใช่ไม่ใช่นะเมื่อกี้ผมเอนนิดนึงนี่อันนี้คือสูงสุด ก็แล้วแต่คนชอบนะแต่ส่วนใหญ่ผมว่าคนนั่งหลังเนี่ยจะชอบความเอกเขนกมีความเอนมีความสบายหน่อยช่วงล่างตอนหลังมันกระแทกกระเทือนมากไหมคือมันมีความกระเทือนแหละเพราะว่ามันเป็นช่วงล่างแบบ torsion beam ยังไงอ่ะมันหนีความแข็งไม่ได้แล้วคนขับเร็วตกหลุมบั๊มสะพานเนี่ยมันต้องมีการกระแทกขึ้นมาถึงหลังหรือถึงผู้โดยสารตอนหลังอย่างแน่นอนแต่ มันก็เป็นความแข็งแบบรับได้นะคือคุณยังสามารถขับรถคันนี้พาพ่อแม่ไปเที่ยวได้นะครับสบายๆเลยถ้าคุณใช้รถทั่วๆไปขับความเร็วทั่วๆไป80 90 101อ่ะเต็มที่120ช่วงล่างแบบเนี้ยผู้ใหญ่นั่งได้แล้วก็ดู firm ด้วยข้อเสียของรถคันนี้พอเราพูดถึงการโดยสารเลยนะคือมันใช้ล้อและยางค่อนข้างใหญ่ไปนิดนึงนะจริงๆรถคันนี้ถ้าใช้17เนี่ยนะมันจะ นุ่มนวลกว่านี้คันนี้ทุกรุ่นเลยนะใช้18ดังนั้นเนี่ยมันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่า แก้มยางมันเตี้ยพอมันโดนกระแทกเนี่ยมันก็เลยจะรู้สึกว่าตึงตัง สุดท้ายท้ายสุดนี้ครับกับทริป ทดลองขับเจ้า Mitsubishi XForce HEV จากที่ผมขับมา 2 วันเต็มๆ มันคือเรื่องของการขับขี่มิตซูก็คือมิตซูครับมิตซูก็ยังเป็นค่ายที่ทำสมรรถนะรถออกมาได้ดีอย่างน่าเหลือเชื่อ บางคนอาจจะบอก รถมันราคาค่อนข้างแพงนะ ถามว่าแพงไหม ถ้าจากที่ผมขับแบบผมว่าไม่แพง เพราะว่าจุดเด่นของเขาจริงๆก็คือไอ้7โหมดการขับขี่นี่แหละ บางคนบอกโห7โหมดใช้อะไรกันเยอะแยะ จะได้ใช้กันจริงๆเหรอ แต่ว่าถ้าคุณเป็นคนขับจริงๆ คุณชอบการขับขี่จริงๆเนี่ยผมบอกเลยว่าได้ใช้อย่างแน่นอนนะครับ เพราะว่า 7 โหมดเนี่ยนะก็เป็นโหมดบนถนนสัก 3 โหมดนะครับ เป็นโหมดลุยอีก 2 โหมดนะครับ แล้วที่เหลืออีก 2 ก็คือโหมด EV แล้วเรื่องที่ต้องพิจารณาใน Mitsubishi XForce มีไหมมีครับ เครื่องยนต์ถ้าคุณเทียบกับแบรนด์อื่นๆ ที่อยู่ในคลาสใกล้ๆกันเนี่ยนะครับส่วนใหญ่มันจะเป็นเครื่องยนต์1,500เจ้าเนี่ยเป็นเครื่องยนต์1,600พร้อมระบบ HEV มันมีบางจุดที่ถือว่าเป็น pain point นิดๆนะก็คือล้อ 18 ล้อ 18เนี่ยมันดูสวยนะ ดูเท่ดูหล่อนะ ผมพูดตรงๆ แต่ว่าพอเราพูดกันตามหลักความจริงแล้วเนี่ยนะครับ แน่นอนการเลือกซื้อยางเนี่ยมันล้อ 17 ก็ต้องจ่ายถูกกว่า คุณไม่สามารถปฏิเสธได้ นะและสุดท้ายท้ายสุด ซึ่งเพิ่งมาเป็นประเด็นก่อนที่ผมจะมา test เจ้า XForce ก็คือไฟเลี้ยวทางด้านหลังเนี่ยที่เขาบอกว่ามีขนาดเล็กอะถามว่าจริงไหม ตอบตรงจริง นะถามว่าแก้ได้ไหม มี dealer บางเจ้าแก้แล้ว ถ้าถามผมเนี่ยผมกลับรู้สึกว่า มันก็ขึ้นอยู่กับมุมมองของคุณเพราะว่าไอ้ไฟเลี้ยวที่เล็กเนี่ยผมมาไปสังเกตแล้วมันเป็นไฟ LED ซึ่งพอมันเป็นไฟ LED เนี่ยมันสว่างคุณ แต่ว่ามันสว่าง มากในเวลากลางคืน แต่พอในเวลากลางวัน เช่น คุณขับรถไปคุณเปิดไฟเลี้ยวเนี่ยนะครับด้วยพื้นที่ในการแสดงผลที่มันเล็ก เนี่ยนะครับทำให้ไฟเลี้ยวเนี่ยนะมันก็เลยรู้สึกในมุมมองของบางคนว่า เอ้ย มันเล็กไปหน่อย รวมๆถามว่าคุ้มไหมถ้าคุณจะซื้อ XForce ผมบอกเลยว่าคุ้ม เพราะว่าอย่างที่บอกรถคันนี้ใน B-SUV เนี่ยมันเป็นรุ่นเดียวที่ลุยได้นะครับแล้วมันลุยได้จริงๆนะแต่ว่าคำว่าลุยของผมเนี่ยไม่ใช่หมายถึงไปลุยเขากระโจมไปบุกป่าฝ่าดงอะไรขนาดนั้น แต่คือแบบทางธรรมชาติเที่ยวตามชนบท แล้วคุณไปเจอทางที่แบบโอ้โหค่อนข้างจะแบบ ขรุขระนิดนึงเนี่ยทางแบบ gravel หินลอยหินกรวดอะไรเงี้ยไปได้ครับ หรือคุณเข้าไปตั้งเต็นท์ในอุทยาน ปรากฏว่ากำลังจะกลับออกฝนตก ดินปกติกลายเริ่มกลายเป็นดินโคลนแบบนี้ไปได้เช่นกัน ซึ่งโหมดการขับขี่เนี่ยก็ต้องมาเรียนรู้นิดนึงนะ ก็มันมีอีกหลายสิ่งหลายอย่างที่แบบ ผมยังอยากจะ test มันต่อ ส่วนในงวดหน้าผมจะได้ XForce มา test แล้วจะขับไปไหน อย่าลืมกดติดตามช่อง Ridebuster ด้วยครับสำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตาม Ridebuster ครับ พบกันในโอกาสหน้า อย่าลืมกด Subscribe ไว้ด้วยนะครับ